สวัสดีทุกคน วันนี้เราไปเจอแอปนี้มา เขาบอกว่าแจกสินค้าฟรี เดี๋ยวเราลองมากดสั่งกันเลย เลื่อนลงมา กดไปที่สั่งซื้อสินค้า เมื่อเราเข้ามาแล้วก็กดปิดไปก่อน กดตรงที่สั่งซื้อสินค้าอื่นๆ ขวามือ แล้วก็เลื่อนลงมา จะมีสินค้าแจกฟรีให้เรา เขาบอกว่าเป็นกรอบสีชมพู เจอแล้ว ให้เราติ๊กช่องสี่เหลี่ยมด้านหน้า ตัวแรกจะเป็นไฟเบอร์นะ สำหรับคนที่ถ่ายไม่ออก ตัวนี้เอาไปลอง ค่าส่งออกเองนะ ไฟเบอร์มาแล้วหนึ่งตัว ยาสีฟันคอนฟิเดนซ์เอาไปลอง มานะ อาหารเสริมของผู้ชาย โอ้โหโกโก้ ตัวนี้คุมความหิว โปเก้นพัทตัวนี้บำรุงกระดูก คอลลาเจนเข้มข้น บันโลเซ่ ช่วยในเรื่องผิวขาว วีต้าดี บำรุงดวงตา เจลลี่ เสริมภูมิคุ้มกัน กดไปให้หมด มีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัว ของแจกฟรีเราจะได้ 8 ตัว แต่ว่าค่าส่งเราต้องออกเอง เมื่อติ๊กเรียบร้อยหมดแล้ว ให้เลื่อนลงมาตรงด้านล่างสุด แล้วกดขั้นตอนถัดไป กรอกชื่อที่อยู่ให้เรียบร้อย เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วให้กดขั้นตอนถัดไป เลือกวิธีการชำระเงิน เลือกเป็น QR code เสร็จแล้วให้เรากดสั่งซื้อสินค้า กดตกลง เราก็จะได้ QR code มา ให้เราเข้าแอปธนาคารในมือถือ เสร็จแล้วก็กดสแกน หรือว่าเราจะแคปหน้าจอโหลดรูปภาพ ไปสแกนจ่ายที่เซเว่นก็ได้ แล้วเราลองมาดูกันว่าจะได้ของจริงหรือเปล่า